ลงมาหว่านปุ๋ยพี่น้อง แดดขนาดมื้อนี้ หลังจากที่บ่เห็นตะเว็นหลายมื้อ ซุมื้อเนี่ยฝนตกรินอยู่เบิดมื้อ แต่ว่ามื้อนี้แดดจักหน่อย แต่ก็ไคแน่ละล่ะ ลมว่อยว่อยมาล่ะ ลงมาหว่านปุ๋ย อารมณ์คือมาแต่ทางเหนือล่ะมื้อนี้ บ่แม่นฝนสิเซาล่ะบ่ ลมว่อยว่อยมาแต่ทางเหนือ หัวลมอวยบ่ หัวลมอวยหรือแม่นฝนสิแฮง ยามฝนแนมไปทางใดก็เขียว นั่งอยู่เถียงนาน้อย ขี้ฟ้านิ่งพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีมากมากเลย มาก็มานำ ไปไสก็ไปนำ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่